สตรีทฟู้ด กินกี่ครั้งก็ยังไม่เข้าใจ นี่อีกอย่างหนึ่งที่นุ่นชอบลองกินนะคะ ก็คืออันนี้เป็น fish cake นะ อันนี้อร่อยจ้า ยาวมากทุกคน เกิดมาในชีวิตอะไม่ค่อยจะมีคลิปไหนหรอกที่กินจนเหนื่อย ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียก็กลับมาพบกับนุ่นอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็คือมาย่านฮงแดอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านสตรีทฟู้ดนะคะ ก็ตามชื่อคลิปเลยทุกคนวันนี้ เราจะตะลุยกินสตรีทฟู้ด นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาลองทุกอย่างเลย อะไรที่นุ่นไม่เคยลองที่เกาหลีนะคะ นุ่นจะลองกิน วันนี้ตอนนี้แหละไปเริ่มละ ร้านแรกหิวแล้วจ้ะ Mine spicy one อือฮึ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไก่นะ ก็คือไม้ละ 3,000 วอนนะคะ หรือว่าประมาณ 900 บาท เอ้ย 90 กว่าบาทเนาะ ก็จะมีหลายรสนะคะ มีเป็น mild spicy มีเป็น spicy นะคะ มีเป็นซอสบาร์บีคิวนะคะ แล้วก็จะมีเป็น sweet soy sauce นะ เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันนะจ๊ะ จะบอกว่ามันหวานแบบไม่ spicy เลย ไหน spicy หวานจัดอะ ร้านนี้ดูแบบกินง่ายนะคะ เป็นของทอด แล้วก็เป็นแบบโต๊ะบกกี มาชิมหน่อย โต๊ะ ปกติเคยกินโต๊ะนะ แต่ว่ามันจะอยู่ในหม้อแบบเหมือนแถมมากับพวกแบบข้าวผัดไก่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นโต๊ะที่แบบยืนกินตามแบบข้างทางสตรีทฟู้ดเงี้ย ไม่เคยกินเลยอะทุกคนดูควันดิ น่ากินมาก กินกี่ครั้งก็ยังไม่เข้าใจ แบบ ใครชอบกินโต๊ะบกกีอ่ะ บอกหน่อย เพราะมันอร่อยตรงไหน แล้วซอสเขาเหมือนมันใส่เหล้าด้วยอ่ะ แปลกสุดๆทุกคน ถามว่าแบบเหมือนบ้านเราไหม ใช่ เหมือนบ้านเราเลย แต่ว่าซอสเขาจะแบบใส่เหล้าด้วยอ่ะ ซึ่งไม่เข้าใจ อธิบายหน่อย ฉันไม่เข้าใจเธอ ฉันไม่เข้าใจ แต่ว่าอันเนี้ยกินมาเกือบหมดแล้วนะ อันนี้อร่อย อันนี้อร่อย อันนี้ไม่เคย อันนี้อร่อย อันนี้อร่อย ชอบชีสมาก ให้ตายเถอะ แต่ไม่ชอบไส้กรอก เดี๋ยวต้องไปซื้อที่มันเป็นชีสล้วน อันนี้ก็แบบเทมปุระอะของญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าซอสจะเป็นซอสสไตล์เกาหลีอันนี้ ทำไมต้องขายอะไรที่เหมือนกันใกล้ๆกัน 3ร้านติด ฉันไม่เข้าใจ หรือว่ามันเป็นร้านเดียวกันทุกคน มันเป็นกระบวนการหรือเปล่า นี่อีกอย่างหนึ่งที่นุ่นชอบลองกินนะคะ ก็คืออันนี้เป็น fish cake นะ จะบอกว่าอันเนี้ยเป็นลูกชิ้นปลาใช่ไหม แล้วนุ่นชอบกินมาก แต่ว่าไม่เคยกินแบบเป็นเผ็ดๆอย่างเงี้ยทุกคน วันเอาอันนี้หนึ่งนะจ๊ะ ทุกคนร้านนี้อันนี้ไม้ละ1,000 วอนนะคะ คือใหญ่มาก แล้วก็มีแก้วมาให้ด้วยนะคะ กินไม่หกเลอะเทอะดี อันนี้อร่อยจ้า มันจะมีแบบซอสเผ็ดด้วยนิดนึงอ่ะ เพราะว่าปกติอะเราเคยกินลูกชิ้น fish cake ใช่ไหม แต่ว่าเขาจะไม่ได้แบบมีซอสเผ็ดนะ มันก็จะแบบ เหมือนลูกชิ้นปลาบ้านเราแต่เป็นแผ่นๆเนาะ แต่ว่าอันนี้คือแบบมีซอสเผ็ดด้วย แล้วก็ของร้านเนี้ยเผ็ดจริง ไม่ได้แบบเป็นไก่ซอสแดงแบบเมื่อกี้ อร่อย ไหนดูสิร้านนี้ขายอะไร อันนี้เป็นเค้กไข่ แล้วก็อันนี้เป็นขนมปลานะคะ ขนมปลาน่ากินมาก ก็ที่เรารู้กันอยู่ก็คืออร่อย แต่ว่าเค้กไข่อ่ะต้องลองหน่อยละ
ขนมปังไข่
ขนมปังไข่พูดไทยได้ด้วย
กินเลย
กินเลย พูดไทยได้ด้วย กินเลย จ้า นี่ หน้าตาเขาก็จะเป็นขนมปัง แล้วก็จะมีไข่ข้างบนนะคะ ลองดีกว่า เอา คัสตาร์ดครีม
คัสตาร์
คัสตาร์ดเซเว่น
เจ็ดตัวโอเค คัสตาร์นี้
จะมีไส้คัสตาร์ดแล้วก็ไส้ถั่วแดงนะคะ แต่ว่านุ่นอ่ะจะชอบกินคัสตาร์ดนุ่นไม่ชอบกินถั่วแดง 7 ชิ้น 2,000 วอนนะคะ ก็คือประมาณ 66 บาท มาชิมกันดีกว่าของโปรดเลยกรอบๆ The best อีก 70 ชิ้นก็ยังไหว โอ้ยร้อนๆเลย อร่อย ข้างล่างจะเป็นแป้งเหมือนแป้งแพนเค้ก ข้างบนเป็นไข่ คือกินชิ้นเดียวก็อิ่มได้เลยอ่ะ
그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때.
อันนี้คืออะไรเกิดมาไม่เคย แต่คนขายไม่อยู่ พี่สาว ใครเคยกินบอกหน่อย สองอันนี้ เม้นมาบอกหน่อย เป็นยังไง ไม่เคยกิน เวลาตามหาสตรีทฟู้ดในเกาหลีนะทุกคนก็คือต้องเป็นซอยเล็กๆอย่างนี้ ถ้าไม่งั้นก็คือเป็นซอยหลักจะมีสตรีทฟู้ดเยอะนะคะ อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อุ้ยมีภาษาไทยด้วย ชาเย็นชานมชาแดงน้ำแดงโซดา ขอบคุณค่ะด้วยฮะ มีไส้กรอกอีสาน อ๋อเป็นร้านคนไทยทุกคนไส้กรอกอีสานนะคะมีลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อหน้าตาแบบว่าคุ้นเคยมากนี่ใครมาฮงแดนะคะแวะมาได้ ลูกชิ้นไหมคะชื่อร้าน เอาล่ะเอาล่ะของคาวเราก็ต้องตามด้วยของหวานนี่นะคะโอ้โหยาวมาก
안녕하세요. 불러드릴까요?
ไป
มีหลายรสมาก มีวานิลาช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็มีวานิลาช็อกโกแลต มี mango สตรอเบอรี่ แล้วก็ mango สตรอเบอรี่
โยเกิร์ตบลูเบอร์รี่แล้วก็โยเกิร์ตบลูเบอร์รี่นะคะแล้วก็มีชาเขียวน่าจะหมด Can I have the yogurt blueberry yogurt blue yes
Okay, number 8. 3,000. Thank you.
ก็คือ 3,000 วอนอีกแล้วทุกอย่างขาย 3,000 วอน ยาวมากทุกคน อร่อยบลูเบอร์รี่มันแบบไม่เปรี้ยวๆอ่ะบลูเบอร์รี่มันเป็นแบบหวานๆนะคะไม่สามารถกินให้หมดได้จริงๆอ่ะเยอะมากชื่นใจ ทุกคนอันนี้มันน่ากินมากมันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะเหมือนแป้งแล้วก็ชุบชีสแล้วก็แบบเอาไปทอดอย่างนี้หรอ น่ากินมากเหมือนแบบ burn ไฟนะคะต้องลองหน่อยแล้วไหมพี่สาวนี่มันเป็นกล่องๆอย่างนี้นะคะ วานิลาวัน คือไอติมเผานั่นแหละแล้วคือที่เผาเขาอะฮามาก มีไอรอนแมนเป็นไอรอนแมนแล้วหนึ่งแต่ว่าเขาให้เลือกนะคะว่าจะเอาแบบไดโนเสาร์หรือเอาไอรอนแมน ดูดีมากนี่หน้าตาเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ น่ากินมากทุกคนเหมือนแบบชานมไข่มุกที่แบบมันอยู่ในแก้วอะน้ำตาลไหมอะ รู้แล้วอะไรมาร์ชเมลโล่ นี่ทุกคนจะมีทั้งหมด3ชั้น ตอนแรกเป็นมาร์ชเมลโล่เผาตรงกลางเหมือนเป็นแบบโอริโอช็อกโกแลตบดอะข้างในเป็นไอติมวานิลานะคะอร่อยมากแต่แบบหวานจัด ทุกคนคือมันอร่อยนะแต่เราไม่สามารถกินให้หมดได้จริงๆมันหวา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 นรวมกันเป็นหวานอย่างเงี้ย ซุปเปอร์หวานชื่อคลิปอะขอให้มันเป็นชื่อเบาหวานละกัน ใครดูคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเผื่อต้องไปตัดขาก็จะได้ อย่างน้อยก็ยังมีคนดูมีคนแชร์มีคนไลค์ เนอะช่วยหน่อยเบาหวานมาแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นบ่อยๆนะคะสตรอเบอรี่ เคลือบน้ำตาลจะบอกว่านู่นมาเกาหลีหลายรอบมากไม่เคยกินทุกคน บอกเลยว่าต้องกินละรอบนี้เอาหน่อยละคอนเทนต์มันบังคับละ โชเกียว วัน เขาก็เจาะให้กันเลอะนะคะ 감사합니다 ไม้ละ 90 บาทนะคะ ก็ประมาณ 3,000 วอนเนาะ 99 บาท หวานมาก ทุกคนมันหวานมากไอ้น้ำตาลข้างหน้าเนี่ยมันเหมือนน้ำตาลที่ลูกอมที่ข้างในมีบ๊วยอะน้ำตาลเหนียวๆหน่อยอะ แล้วข้างในมันสตรอเบอรี่ฉ่ำๆพร้อมระเบิดนะ แล้วติดฟันสุดๆ ขอพักเบรกนั่งกินชาก่อนนะ เต็มท้องไปหมดละสตรีทฟู้ด
그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고.
โอเคทุกคนหลังจากที่เราก็ลองมาเกือบครบทุกอย่างนะคะ ตอนนี้ฝนตกแล้ว เราก็จะขึ้นห้องไปนอนตีพุงแล้วล่ะ ดูดิ เอาเถอะ เอาเถอะ ทุกคนกลับมาถึงห้องแล้วคืออิ่มมากไม่ไหวจะบอกว่าก่อนที่เราจะไปเดินกินสตรีทฟู้ดนะคะเรากินบุฟเฟ่ชาบูไปก่อนแล้วทุกคนมันไม่ไหวแล้วตัวจะแตก แต่โชคดีที่เราพกตัวนี้มานะคะนี่อมรีไฮไฟเบอร์จ้าจะบอกว่ากินแตกๆแค่ไหนก็ตัวไม่แตกนะเมื่อกี้กินสตรีทฟู้ดเป็น10 10 ล้านนะคะก็คือ1ซองนะก่อนนอนชงกับน้ำอุ่นนะจ๊ะกินเข้าไปเลยค่ะอึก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 พรุ่งนี้ก็คือโล่งสบายท้องลื่นปืดรื่นปรืดนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่ปวดบิดไม่ถ่ายเหลวด้วยนะคะสำหรับใครที่ท้องผูกจริงๆนะให้กินน้ำตามเข้าไปหลังจากที่ชงอมรี1ซองใช่ไหมคะพอเสร็จแล้วก็กินน้ำตามลงไปด้วยเยอะๆหรือไม่ก็ชงอมรี2ซองแล้วก็กินน้ำตาม1แก้วนะคะก็คือตื่นมาโล่งสบายท้องพุงยุบนะพร้อมที่จะไปถ่ายรูปอีกวันหนึ่งนะคะที่สำคัญเนี่ยรสชาติอร่อยมากทุกคนแบบกินเพลินๆน้ำมันไม่จืดมันไม่เฟื่อนอะคือไฟเบอร์บางยี่ห้อคือชอบแบบจืดแต่อันนี้คือรสชาติดีมากนะคะสามารถกินได้ทุกวันจริงๆ เวลาไปต่างประเทศนุ่นชอบพกไปมากคือไปต่างประเทศเราชอบท้องผูกอะทุกคนนึกออกปะแบบแปลกที่แปลกทางแล้วแบบลำไส้มันแบบเอ๊ะ ที่นี่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เกิดอาการแบบ shock culture แล้วก็ไม่ออกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพกไฟเบอร์ไปด้วยทุกที่ส่วนใหญ่นุ่นก็จะพกเป็นอมรีไฮไฟเบอร์ไปนะคะก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ช่องทางข้างล่างนี้นะเดี๋ยวนุ่นทิ้งไว้ให้ข้างล่างนะคะสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์นี้นะ หรือว่าคนที่ขอมานะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นุ่นด้วยนะคะแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะให้กำลังใจนุ่นหน่อยเอาให้คุ้มกับที่ต้องไปตัดขาเบาหวานนะแต่ว่าตัวเนี้ยคือกินหวานๆกินมันๆอะไรมาสามารถทานได้นะคะเพราะว่าไม่มีน้ำตาลนะจ๊ะไฟเบอร์ที่ได้เนี่ยคือไฟเบอร์ธรรมชาติล้วนๆนะคะไม่มีสังเคราะห์ใดๆเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ตกค้างในลำไส้แน่นอนนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้า เกิดมาในชีวิตอะไม่ค่อยจะมีคลิปไหนหรอกที่กินจนเหนื่อยคลิปนี้แหละกินจนเหนื่อยนะโอเคพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายเดี๋ยวนุ่นจะพาไปเที่ยวไหนที่เกาหลีอีกก็ติดตามนะจ๊ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย บาย